สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับรายการกฎหมายไทยใช่ว่ายากผมวันเฉลิมจันทรากุลครับนำเอาเรื่องราวของกฎหมายที่ยากๆที่ซับซ้อนนะครับมาอธิบายกันใน ง่ายๆนะภาษาง่ายๆนะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่มีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายต่างๆนะฮะก็สามารถที่จะส่งรายละเอียดนะครับประเด็นปัญหานะครับมาได้ที่อีเมลที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้นะฮะ เราก็จะ ช่วยนะครับในการที่จะ ไขข้อข้องใจให้กับท่านผู้ชมต่อไปนะฮะโดยทนายแข็งพิมพลแสงเมืองนะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับน้องมัสมันเช่นเคยนะครับสวัสดีครับน้องมัสมันครับ
สวัสดีค่ะออนเฉลิมสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับแล้วก็ทนายพิมพลแสงเมืองทนายแข็งนะครับก็อยู่กับเราในรายการแล้วนะครับสวัสดีครับทนายครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เรามีประเด็นอะไรที่จะนำเสนอฮะน้องมัสมัน
โอ้ยประเด็นวันนี้นะคะก็เป็นประเด็นที่ว่าดุเด็ดเผ็ดมันกันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
เรื่องของครอบครัวนี่เองค่ะ
อย่างไงฮะ
คนในครอบครัวมีสามีมีภรรยาถือว่าเป็นเรื่องปกติใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุข
เรื่อง ครับ
แต่วันหนึ่งเกิดมีหญิงอื่นมาเป็นผู้หญิงของสามี
โอ้โหนี่เรื่องนี้มันเข้ากับข่าว Talk of the Town ตอนนี้เลยนะที่มีอดีตข้าราชการคนหนึ่งนะครับที่มี กิ๊กหรือเมียหลวงอะไรอย่างนี้เมียน้อยอะไรทำนองนี้นะตอนแรกนี่ก็นึกว่าจะไม่มีอะไร
อ่า
นะ มาวันหนึ่งเนี่ยภรรยาหลวงนะครับออกมาบอกว่าเขายังเป็นสามีฉันอยู่นะแล้วก็ยังมีทะเบียนเรียบร้อยนะก็เลยทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็น
อืม
Talk of the Town แต่ว่าประเด็นของมันที่น่าสนใจก็คือว่ามันเคยมีฎีกาใช่ไหมฮะที่เกี่ยวกับ เรื่องของเมียหลวงเมียน้อยนะฮะที่ถึงขั้นที่ว่าไปขอคำสั่งศาลเลยนะฮะว่าให้หยุดยุ่งกับ สามีนะฮะของตัวเองนะฮะแล้วก็รวมถึงบอกว่าห้ามมีเซ็กด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงว่าในกรณีที่เราได้รับข่าวสารอย่างเงี้ยค่ะมีกฎหมายข้อใดไหมที่ภรรยาสามารถเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองเพื่อที่จะมีสามีของตนเองไว้แต่เพียงผู้เดียวหรือเพื่อปกป้องสิทธิ์การเป็นภรรยาของตนเองนั่นเองค่ะ
ครับแล้วห้ามนะฮะ หญิงอื่นมามีความสัมพันธ์ทางเพศกับ สามีของตัวเองได้หรือไม่ใช่ไหมฮะนี่ขออำนาจศาลได้หรือไม่อันนี้น่าสนใจนะ
ใช่ค่ะซึ่งข้อนี้ภรรยาทุกคน ใช่ค่ะภรรยาทุกคนก็คงอยากทราบนะคะเราก็มาถามทนายพิมพลกันเลยดีกว่าค่ะ
ทนายว่าไงครับ
เรื่องสามีภรรยาเนี่ย มันมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4014/2530
ครับ
ภรรยาเนี่ยไปฟ้อง หญิงอื่นของสามี
อืม
ฟ้องสองประเด็น ประเด็นแรกคือ ฟ้องเรียกค่าทดแทน ในการที่ทำให้ตัวเอง ขาดความอบอุ่นจากสามีทำให้สามีหายไปจากการครอบครองของตนเอง เรียกค่าทดแทน
ครับ
อีกประการนึงขอให้ศาลบังคับเลย
บังคับว่า
บังคับว่า ห้ามมิให้หญิงอื่นนั้น มายุ่งเกี่ยวกับสามีของตนในทำนองชู้สาวอีกต่อไป ซึ่งความหมายลึกๆก็คือหมายความว่าห้ามมายุ่งเกี่ยวในทางเพศกับสามีฉัน
โอ้นะฮะอ๋อแล้วกฎหมายว่าไว้ยังไงฮะ
กฎหมายก็บอกว่างี้นะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1523 วรรค 2 บอกว่า สามีจะเรียกค่าทดแทนจากผู้ซึ่งล่วงเกินภรรยา ในทำนองชู้สาวก็ได้ และ
ครับ
ภรรยาจะเรียกค่าทดแทนจากหญิงอื่นที่แสดงตนโดยเปิดเผยเพื่อแสดงว่าตนมีความสัมพันธ์กับสามีในทำนองชู้สาวก็ได้
ครับ
เพราะงั้นโดยหลักที่ว่าถ้าหากภรรยาโดยถูกต้องตามกฎหมายฟ้องหญิงอื่น
ครับ
หญิงอื่นนั้นจะต้อง แสดงตนโดยเปิดเผยต่อสาธารณชนว่า
ครับ
มายุ่งเกี่ยวกับสามีเขา
อืม
ภรรยาของเขาถึงจะฟ้องได้
อ๋อแล้วลับๆอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
อย่างถ้าหากสามีไปเที่ยวอาบอบนวด แล้วไปมีเพศสัมพันธ์กับหมอนวด เปิดเผยหมอนวดคนนั้นไม่เคยมาแสดงว่าเป็นภรรยาของสามีไปฟ้องเขาไม่ได้
โอ
ห้รือสามีไปแอบมีเมียน้อยไว้ เมียน้อยนี่ก็เป็นคนที่นิสัยดีดี
ครับ
ไม่เคยแสดงออกต่อหน้าสาธารณชนเลยว่า
ก็เรียกว่าเป็นภรรยาลับจริงๆอืม
เป็นภรรยาลับจริงๆอย่างนี้ถึงแม้ว่าภรรยาจะรู้ข่าวแว่วแว่วแต่ไม่เคยปรากฏต่อสาธารณชนว่าเขาแสดงตนโดยเปิดเผยก็ไปฟ้องเขาไม่ได้
อืม อ๋อแล้วยังไงสมมติว่ามีปัญหาอย่างนี้ทำไมทำยังไงที่จะมันเปิดเผยขึ้นมาได้ฮะ ยกพวกไป
คือ
ก่อโวยวายขึ้นมาเหมือนอย่างที่คลิปปรากฏเยอะๆอย่างนี้มันได้ไหมทำให้เปิดเผยได้ไหมแบบนี้
อันนี้ก็แล้วแต่วิธีการ
ครับ
แต่ว่าการเปิดเผยนั้นน่ะมันจะต้องเป็นการเปิดเผยของหญิงอื่น
อ๋อ
จะเราไปทำให้ปรากฏเปิดเผยขึ้นมาเอง
ไปอาละวาดนี่ไม่ได้
โดยผู้หญิงอื่นนั้นยังไม่มีเจตนาที่จะเปิดเผยนั้นก็ไม่ได้
ไม่ได้อีก
ต้องยึดถือเอาเจตนาของหญิงอื่นที่จะแสดงตนโดยเปิดเผยว่ามีความสัมพันธ์กับสามีของผู้อื่น
ครับ ครับ
เพราะงั้นจะเอาผิดกรณีนี้ได้ต้องหญิงอื่นคนนั้นต้องแสดงตนโดยเปิดเผย
อืม
เอาละทีนี้
ครับ
คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4014/2530 เขาพิพากษาไว้อย่างนี้ว่าการที่จำเลยมีความสัมพันธ์ทางชู้สาวกับสามีโจทก์จนถึงขั้นสามีโจทก์ยอมรับจำเลยเป็นภรรยาน้อย
ครับ
บังคับหมายถึงว่าผู้หญิงอื่นคนนั้นบังคับให้สามีโจทก์ยอมรับตนเองเป็นภรรยาน้อย ถ้าหากว่า สามี ไม่บอกกับภรรยาว่า
ครับ
ให้ยอมรับจำเลยเป็นภรรยาน้อย สามีจะทิ้งโจทก์แปลว่าหญิงอื่นนั้นบังคับสามี
อืม
นี่เธอไปบอกกับเมียเธอนะ ว่าให้ยอมรับฉันเป็นเมียน้อย
อืม
ถ้าหากว่า เมียเธอไม่ยอมรับฉันเป็นเมียน้อย ก็ให้เธอทิ้งเมียหลวงของเธอมาอยู่กับฉัน
อืม
นี่
ครับ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้เรื่องต่อมามันก็คือว่าทั้งสามีโจทก์และจำเลย ยังได้ร่วมกันกู้เงินธนาคารมาสร้างหอพักในที่ดินของจำเลย
ครับ
เป็นหุ้นส่วนกัน ให้สามีโจทก์กับตนร่วมกันไปกู้เงินแล้วมาสร้างหอพักในที่ดินของหญิงอื่นนั้น และมีคนรู้เห็นว่าสามีโจทก์มาหาและนอนอยู่ที่บ้านจำเลยหลายครั้ง
ครับ
หลายครั้ง พฤติการเช่นนี้ เรียกว่า พฤติการเช่นนี้เรียกว่าจำเลยได้แสดงตนโดยเปิดเผยว่ามีความสัมพันธ์ในทำนองชู้สาวกับสามีโจทก์
อืม
โจทก์ก็ฟ้องเลย
ครับ
เรียกค่าทดแทนตามมาตรา1523วรรค2เมื่อสักครู่นี้กับบอกให้ศาลกับยื่นเขาเรียกว่าคำขอท้ายฟ้องคดี บังคับให้ คำขอท้ายฟ้องคดีให้ศาลบังคับให้หญิงอื่นนั้นเลิกมีความสัมพันธ์ทางเพศ กับสามีตน
อืม
คือในคำพิพากษาฎีกาไม่ได้เขียนตรงๆว่าให้เลิกมีความสัมพันธ์ทางเพศแต่ผมประเมินเอาเองว่า
ฮะ ครับ
ความประสงค์ของโจทก์ก็คือให้ผู้หญิงคนนั้นเลิกยุ่งเกี่ยวเลิกมีความสัมพันธ์ทางเพศกับสามีตน
ครับ
ผลปรากฏว่าศาลบอกว่าไงรู้ไหม
ว่า
ไอ้ที่ฟ้องให้เรียกเงินค่าทดแทนนั้นน่ะ
ยัง
ศาล
พอบังคับได้
ศาลยังพอบังคับให้ได้
<laughs> อ่า
แต่ให้เขาเลิกยุ่งเกี่ยวกันในทางเพศเนี่ย มันโดยสภาพที่ขอมาเนี่ย
ศาลก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ศาลบังคับให้ไม่ได้ เพราะว่าศาลไม่มีบุคลากรอันนี้เหตุผลที่ผมนึกเอาเองนะ
อ่า
ศาลไม่มีบุคลากรที่จะไปคอยติดตามผู้หญิงคนนี้กับผู้ชายคนนี้ว่า
อืม
อย่าให้มันเจอกัน
อืม
อย่าให้เขามีความสัมพันธ์ทางเพศกัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้คำขอที่ว่าให้เลิกยุ่งเกี่ยวกันทางเพศศาลฎีกาจึงเขียนไว้เลยว่า เรื่องนี้ศาลบังคับให้ไม่ได้
อืมครับ
ผมวงเล็บผมพูดเอาเองว่าศาลจนปัญญา
อ่า ครับนี่ก็แสดงว่านะภรรยาหลวงทั้งหลายเนี่ยต้องใช้ก็เรียกว่าต้องใช้กลยุทธ์อย่างอื่นนะเพราะว่าในเชิงของกฎหมายอาจจะบังคับกันได้ในเชิงของทรัพย์สินต่างๆแต่เรื่องของใจเนี่ยนะ
ได้ เรื่องของใจเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของความอร่อยในทางความใคร่ ศาล
มันต้องคนละเม็ดเด็ดพรายของใครของมัน
ศาลไปบังคับให้ไม่ได้
บังคับให้ไม่ได้ น้องมัสมันจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็คงไม่มีคำถามแล้วค่ะได้รับคำตอบที่เต็มที่แล้วนะคะหวังว่าคุณภรรยาทุกคนนะคะทั้งภรรยาหลวงและภรรยาที่เป็นตัวคนเดียวเนี่ยที่ได้รับข้อมูลนี้นะคะก็ขอให้ใช้ข้อมูลได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีการหาหนทางอื่นนะคะในการที่จะคุยกับสามีของตนเองด้วยนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถบังคับฟ้องคดีได้แต่จากการอยู่กินอยู่ด้วยกันมาเนี่ยก็อาจจะทำให้ความรู้สึกหรือว่าใจของเราเนี่ยค่ะสามารถคุยกันได้แล้วก็สามารถปรับความเข้าใจและแก้ปัญหาร่วมกันได้ในอนาคตค่ะ
อ่า อ่า อืมครับเอาละฮะวันนี้นะครับ ทนายพิมพลแสงเมืองน้องมัสมันและก็ผมวันเฉลิมจันทรากุลนะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ